ดูวิธีการตรวจพระที่สยามอมูเลตพร้อมรับความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ ทั้งอาจารย์ทัศน์และอาจารย์กลั่นด้วยกันนะคะ สยาม amulet คอลเลคชั่น ดอท คอม ตรวจพระด้วยวิทยาศาสตร์ ปล่อยพระในตลาดโลก
ลูกค้าที่มีผลตรวจจากเครื่องโอลิมปัสได้ส่งพระพร้อมเอกสารตัวจริง มาออกใบรับรองอัตลักษณ์ครับ
มาตรวจสองอาทิตย์พระสวยเป็นสองอาทิตย์
เนื้ออะไรครับเนี่ยอ๋อ เนื้อวะแล้ว
ครับ
นวะห้า มีเงินไม่มีทองนะมีเงินบางทีก็ถือว่านวะห้านี่ก็โลหะผสมนวีห้าศูนย์ห้า
โลหะผสมไหม
ครับ
เรือก็โลหะผสม
หลวงปู่ทิม เขียนว่าหลวงปู่ทิมนะ
พระกริ่งหลวงปู่ทิม
หลวงกลิ่งพระกลิ่งเห็นก็นี่พิมพ์ชื่อพระก่อนนี่ชื่อพระกลิ่งหลวงปู่ทิม
หลวงปู่ทิมเหรอ
เออชื่อพระกลิ่งหลวงปู่ทิม
นี่นะ
เออ
พระกริ่ง
พระกลิ่งหลวงปู่ทิมกลิ่งชมชรพระกลิ่งชมชร พระกลิ่งชินบัญชร พระกลิ่งชินบัญชร
ชินบัญชรนะ
นะครับชินบัญชรนะ หลวงปู่ทิม
วัดละหารไร่นี่ป่ะ
อืมวันละหันไร
ใช่ไหม
ตอนนั้นได้มาห้าองค์ แบ่งครึ่งเป็นสององค์แล้วเหลืออยู่สาม มีกระไหลทองอีกองค์
อ๋อ นี่โค้ดวัดนะเนี่ย
ไหนคะอาจารย์
ไม่ได้
เม็ดข้างหลัง
เม็ดนี่ก็เป็นตัวนะเม็ดนะ
เม็ดงา
แล้วก็ไม่มีแฉกแฉกน้อยเนี่ยโค้ดวัด ถ้าโค้ด
พิมพ์พระอะไรเนี่ย
โค้ดจริงบอมไม่เอา นะ
แต่ห้างแต่ห้างเซนห้างมันไม่เอานะ
ก็เขารู้เขารู้กันเขาเล่นไปถ่ายเขาเรื่องเรื่องเขา
กริ่งชินบัญชร ละหารไร่พิมพ์พระ
พิมพ์พระพิมพ์พิมพ์พิมพ์พระกลิ่ง
กริ่งนะ
ครับผม
ผมไปหลวงพ่อตรวจ ผลต้น
ศีล
พระอริยสงฆ์
อริยสงฆ์ป่ะ
เออพระอริยสงฆ์
นั่งสมาธิ
นั่ง นั่งสมาธิถือบัตรถือบัตรน้ำมนต์
ถือบาตร
ใช่
อุ้มบาตรแล้วถือบาตร
อุ้มอุ้มก็ได้พระอริยสงฆ์ นั่งสมาธิ อุ้มบาตรน้ำมนต์ มาขยายตรงนี้ก็ได้อุ้มบาตรน้ำมนต์ กิ่งอุ้มบาตรน้ำมนต์ เพราะเขาก็เป็นแนวกิ่งเบาเลขเงินท่านเรียนแบบจากกิ่งเบาเลข
มีเยอะไหมคะอาจารย์ผลิตเยอะไหมคะ
ทำเยอะ สมัยท่านทำเยอะ แล้วก็ก้นเดี๋ยวขยายความ เพิ่มเติมมั้งนะ
เยอะก็คือหลักพันใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ไม่ถึงหมื่น
สมาธิ
ไม่ไม่ไม่เราไม่สามารถจะบอกได้ไม่มีตำรา
นี่ อันนี้คือ
ยุคไปไหน
แต่ก่อนเพิ่มเติม เพิ่มเติมนี่
เออ
มันปีหนึ่งสี่หนึ่งสองปีหนึ่ง
นี่เพิ่มเติม
หนึ่ง ปีหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้าเขียนไป
ข้างล่างนี่นะ
ปีหนึ่งปีหนึ่ง
ปีหนึ่งห้า
นี่ตรงนี้ยุคปีหนึ่ง
ยุคยุคปีหนึ่งห้านะ
ปีหนึ่งไม่ใช่ปีหนึ่ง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 
สองสอง หนึ่งถึงหนึ่งห้า
ถึงเออโอเค นั่นแหละแค่นั้นเองแล้วก็เพิ่มเติมตรงนี้ ใต้ฐานออกใต้ฐานโคสลา ใต้ฐาน ฐานฐานพระฐานพระ
ฐานพระ
ออกโคสลา
ออก
โคสลา นี่ต้องระบุหมดเลยครับ เพราะว่า
ร่างอุบัติน้ำมนต์
ครับผม
บล็อก
พระกริ่ง
ทับกิ่ง
ครับพระกริ่ง
วันนะอะไรดำอ่ะ
มันนะไม่
ดำด้วยน้ำตาลเนี่ย
ไม่ ออกเหลือง เหลืองเหลืองพอทองเหลืองอ่ะ ออกเหลืองเหลืองเหลืองดำ
เหลืองดำ
อ่าเหลืองดำเพราะขันไตออกดำดำเนี่ย เป็น ขันไตฮะ เหลืองนะ เหลืองออกเหลืองดำ นาทันแบบนี้แหละสิ่งรุ่นเก่าๆว่าจะเรียนแบบมา
นี่ได้จากระยองแล้วนะเก่ง
ชอบคลิปแบบนี้ กดต่อดูต่อได้เลยค่ะ สยาม amulet คอลเลคชั่น ดอท คอม ตรวจพระด้วยวิทยาศาสตร์ ปล่อยพระในตลาดโลก